โยเดวัสซาบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไซกันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Garena Breakout นะคนดูนะโกตรึงโกตรึงนะคนดูนะเฮ้เฮ้บอย มาเราจะไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะไปเล่นกันเลยนะครับตอนนี้มันให้ทำอะไรเอ่ยโอเค ทำการเก็บปืนนะท่านผู้ชมนะ นี่เก็บปืนมันแล้ว โกตรึงโอเค ดู magazine อันนี้มันกำลังสอนเราเล่นนะครับท่านผู้ชมนะเจ้าตัวเซิร์ฟไทยนะครับเห็นเขาบอกว่าจะเปิดประมาณวันที่ 9 นะท่านผู้ชมนะ9พฤษภาคมนะท่านผู้ชมนะ9พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับอาทิตย์หน้าแล้วนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ เอากระสุนใส่สักหน่อย โคตรึงโคตรึงคนดู เอาว่ะเอาว่ะไหน โอเคกดย้อนกลับสักหน่อย อันนี้เป็นการโหลดกระสุนใส่นะท่านผู้ชมนะโอเค นี่ดูกระสุนนะ โหลดกระสุนว้าวโคตรึงนะฮะเกมภาพมันดีมากเลยนะนี่ผมปรับภาพสุดเลยนะผมเล่นบน gaming phone นะท่านผู้ชมนะเอ้ย ดูดิให้ทำอะไรสุดหล่อ คลิกขวา โอเคลิงนะฮะท่านผู้ชมนะยิงโอเคโคตรึงโคตรึง <laughs> เฮ้ยอันนี้ผมก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ดมาเล่นนะเขาดูนะโคตรึง ยิงสักหน่อยใครอยากซื้อตัวต่อเมาส์คีย์บอร์ดก็ไปซื้อมาได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมจะทิ้งไว้ให้นะท่านผู้ชมนะ นี่ยิงหน่อย เฮ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับพร้อมกันมานานแล้วฮาโย ยิง ไหนให้อ๋อให้หยิบ grenade เหรอโอเค หยิบระเบิดขึ้นมาสินะ โอเคมันให้หยิบ ในส่วนของระเบิดขึ้นมานะครับนี่เก็บระเบิดขึ้นมาสักหน่อย grenade ปั๊บโยนระเบิดครับโอเคโยนไปกลางร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คนเติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนสามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมและถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วยเอาล่ะไปสนุกกันเลยวงเนี่ย <laughs> ระเบิดตรูม มันเป็นเกมแบบว่าแนว shooter tactic นะ survival นะทุกผู้ชมนะก็ลงไปเก็บของไปยิงไปอะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่จะเก็บทรัพยากรขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะ โอเคมันให้เราทำอะไรกด คุยสักหน่อยโอเคกด character เอาปืนนี่มันกำลังสอนเราลากปืนมาใส่อะไรอย่างงี้สินะโอเคได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหาเพื่อน ใส่ชุดสักหน่อยโอเคสวยครับเพื่อน
You'll enter the battle with these pieces of gear.
ไหนด้านบน ไงต่อลุย enter โอเค enter map นะท่านผู้ชมนะ โคตรึงโคตรึงลงในเด farmland เนี่ยครับ รออะไรล่ะไม่รอดอกนาทีนี้ไปลุย เอ้บอย มาว่ะมาว่ะ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหมี cutscene ให้ดูดาคนดูเอาว่ะ ให้ดูได้ไหม ต้องดูอ่ะ โคตรึงโคตรึงนี่ อันนี้เราเป็นรับบทเป็นหน่วยรบพิเศษนะคนดูนะ ไปว่ะมาแล้วว่ะเอ้ยอันนี้ไม่ cutscene แล้วนะนี่ของจริงนะครับคนดูนะ อันนี้ผมปรับภาพสุดแล้วนะครับ
The village just ahead.
สุดเปรี้ยเลยแหละ บอก เลย
Our mission is to locate the Dark Zone intel and bring it back.
ยังไงครับลูกพี่
Move out.
เดี๋ยวเดินตามมันไปก่อนนะฮะ ย่องไปเลยเลยครับ อ้าวโดนยิงแล้วนะ โอเค เฮ้ย ย่องก่อนเพื่อน
New guy, search the body.
ต้องมารูดของนะคนดูนะตรง นี้
Looting is the quickest way to resupply on the battlefield.
โอเคทำการรูดของนะท่านผู้ชม เอาล่ะเก็บของสักหน่อยคนดูนี่เฮ้ยได้อะไรมาปืนโอเคอ๋อเป็นการมันสอนเราลากปืนเข้ามานะครับท่านผู้ชมนะ โอเคลากฟึบเข้ามาในนี้ใช่ไหม
This rogue looks like a troll.
very good ไงต่อนี่ค้นหาของนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยโอ้โหยาเก็บยาซะเลยคนดูนะใส่กระเป๋าสักหน่อย ลากมาเลยเลยครับ มันเป็นกระเป๋าเป้เสื้อนะท่านผู้ชมนะ
Magazines must be put in the chest rig for quick reload.
โอเค ค้นหาอีกดิ ได้ ตรึงเปรี้ยเลยดินักฟาร์มในตำนานหรือเปล่าถามก่อน
I hear gunshots coming from the village.
ไปลุยต่อฮะ
Stay on your toes.
วิ่งเลยเพื่อน เอาว่ะเอาว่ะ ไปแล้วเพื่อนเรานะครับ Follow me that โคตรึงโคตรึง เอาว่ะ ไปเลยเพื่อน
Check corners.
And inside.
บุกเข้าไปเลยฮาฟ เฮ้ยมีใครอยู่เปล่าวะ รอเลยนะคุณดูนะรอเพื่อนเราเข้าโคตรึงโคตรึง ไปเลยแม่ฟริน กลัวอะไรวะ มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ ปุ่มจะจะปุ่มจะปุ่มจะจะปุ่มจะเฮ้ยเราเจอเซฟ ว่ะ
Search the safe for intel.
กดเปิดเซฟดูก่อนครับมีของอะไรหรือเปล่าในนี้ โอ้อะไรเนี่ย สมุด
Now I want you to check something else.
เก็บเลยดิ
A gold chain.
Extermite
Looks valuable too.
อ๋ออันนี้ขายได้เยอะนะคุณดูนะเก็บเลย
Pleasant surprise.
pick up เลย
Take it back and sell it in the marketplace.
โอเค
It's probably worth several sets of gear.
very good เอาว่ะเพื่อนเรากำลังจะเปิดนะเราลิงรอเลยเนี่ย <laughs> เปิดก่อนได้ปรูดก็มีนะเปิดก่อนเสียปรูดก็มี ไปเลยเพื่อน อ้าวแตกแล้วหนึ่งเออ เอาว่ะโยนระเบิดไปแล้วฮะ ยังไงเพื่อนลุย ปุ่มเชเชเรปุ่มปุ่มเช ย่องรอนะครับนาทีนี้ ยิงกับใครดู คนนั่นไงนั่นไง ตายแล้วมันตายไปแล้ว
We can't stay here for long. Take their ammo and supplies and extract immediately. Our finds won't be worth a dime if we can't get out alive.
เก็บของครับเมื่อกิจกรรมเก็บของ อันนี้ได้มาแล้วนะคุณดูนะ pick up เลยเก็บมาก่อนครับของพวกนี้เก็บไปก่อนนะครับ ไม่ต้องสนอะไรดอกเก็บไปก่อน กระป๋องกระเป๋ากดค้นหน่อย โอ้กระสุน อันนี้ backpack สำรองใช่ไหมฝั่งมัน โอเคไม่มีอะไรแล้ว อ้าว cutscene ตึงๆนี่เป็นไงนะโดนยิงทะลุตัว งงแดก ยังไงยังไงเพื่อน เอาว่ะเอาว่ะโดนยิงเหมือนกันนะนี่คนดูดูทรงแล้วนี่ ฉันกำลังจะตาย ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเขา เฮ้ยมาแล้วว่ะเพื่อนเรามาช่วยแล้วเอาละนายลุกขึ้นมาได้แล้วพลทหาร
Intel out alive.
เรายังไม่ตายนะแล้วเราต้องมีภารกิจต้องทำต่อคาวบอย <laughs> คาวบอยป่ะสัน ลุยเลยดิ เฮ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนดีว่าอันนี้ผมโอเคเฮ้ยโห44องศาถือว่ายังเย็นอยู่นะครับคนดูนะ ต้องใช้ยาสักหน่อยนะครับ เอาล่ะเราจะดัมยาสักหน่อยละกันนี่พาราครบจบทุกแบบ โคตรึง ร้อยครับไปพาราได้มาแล้วครับพี่ easy bro
We need to break out
ไปเลยครับหัวหน้ามันอยู่ตรงไหนมดอะผมพร้อมแล้วตอนนี้บอกเลย ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอน กด map ดูก่อนดิ
On the extraction point.
โอเค นี่เป็น map นะท่านผู้ชมนะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อ๋อ นี่จุดที่เราต้องไปนะ mark จุดไว้ก่อน มันเป็นการแบบว่าหลบหนีนะท่านผู้ชมนะ โซนที่เราต้องไปนะครับ เป็นจุดหลบหนีนะ วิ่งเลย เฮ้ย วิ่งเลยเดี๋ยวลูกพี่
We're not in the clear.
ตอนนี้เราโดนยิง ขาเจ็บอยู่นะนี่คนดู
We should leave here ASAP.
ลำยาสักหน่อยแล้วกัน
Stop dragging your feet. Follow me.
ฉีดครับ กระตุ้นกระตุ้น กระตุ้นภูมิ ไปเลยพวก เฮ้ย หนีล่วง <laughs> จ้า ผมไม่ต้องยิงกูยิงเองพี่ พี่ยิงเองครับน้อง โหลดศูนย์หน่อยละกัน ไปเลยครับหัวหน้า ไม่ต้องกลัวหรอกมุมนี่ อยู่ไหนกันเบิร์ด
The warehouse is up ahead. Stay alert.
ไปเลยไปเลย ไอ้ผมว่าผมต้องปรับอะไรสักอย่างสักหน่อยนะดูจากทรงแล้วนี่ต้องปรับไอ้ตรงนี้ไอ้อะไรนะ control น่ะ แป๊บหนึ่ง โอเค exit โอเคมาต่อ
A battle took place here. There should be some stuff.
ถ้าจะไม่ให้เขายิงไม่ให้เขาเห็นเราก็ต้องนั่งย่องแล้ว คนดู เพื่อนเรามันเดินช้าแท้ ไปก่อนแล้วเด้อหัวหน้าเด้อ
Stay alert. We'll get some rest in the cabin up ahead.
<laughs> มันเดินอย่างช้าเลยเมื่อไหร่จะถึงนะถามก่อนเดินอย่างนั้นพี่เดินอย่างนั้นนะ โอ้
Something's going on. Be careful. The surrounding areas and make sure it's safe.
นี่เดี๋ยวเปิดก่อนได้ปูดตายละหนึ่ง
Here.
สวยครับหัวหน้าหัวหน้าไม่ต้องล็อกผมจัดการแล้ว ผมเอาพกละกัน พกตรึงๆพกลากหัวคมๆนี่เก็บของนะ
Here is some medical items.
ครับ
Grab all of them immediately. I'll wait outside.
First aid โอเค เก็บจ้า pick up เลย มันกลับจ้า ไหนไปตรงไหนต่อ ลุยเลยเนี่ยเฮ้ยโอ้ loot ของก่อนคนดูขโมยขโมยต้องขโมยโอ้ปืนของดีตัวเนี่ย เดี๋ยว เกิดตรึงเกิดตรึงของดีนะครับคนดูนะเราต้องหาของไว้นะ pick up เลย โอ้ของดีคนดูเนี่ย เก็บก่อนแถวนี้ เก็บก่อนเสียเปรียบ เฮ้ยมีโอ้ ของดีของดีเก็บไว้เก็บไว้คนดู ไป ตรงไหนต่อครับ ไหนอ้าวหัวหน้าไปไหนล่ะ ทางนี้พี่ไปอะไรตรงนั้นหรอ มันมีอะไรเอาถามดิ เฮ้ยแกหลอนแล้วนี่คนดูแกโดนยิงจนหลอน <laughs> แกโดนยิงจนหลอนนะไปไปไป มันให้ไปทางนี้นะครับเป็นจุดหลบหนีนะคนดูนะเพราะฉะนั้นเราจะวิ่งให้ไวที่สุด เราจะไม่สน4สน8อะไรหรอก โกตรึงโกตรึงไปดิ กระโดดตึงๆครับ เฮ้ยนี่ไงทางออก โอเค เฮ้ยมีคน นิ่งๆหน่อยดิเป้าละเป้าไม่ค่อยอยากจะนิ่งดอกคนดูเวลาเล็งเนี่ย ครับลงมาครับเก็บของสักหน่อยก่อนไปลูกพี่ รุดของตึงๆก่อนละกัน โอ้เก็บไปได้เยอะอยู่นะครับเราไปขายได้นะของพวกนี้นะคนดูนะ เก็บเลยโอ้ยา quick bandage อันนี้กระสุน กระเป๋าหาก่อนเลย มีกางเกงในเก่าๆไหมแถวนี้ เดี๋ยว มันจะมีเอามันทำไมกางเกงในเก่าๆ ไป ลุยเลยเดี๋ยวหัวหน้าไปออกแมป โกตรึงออกแมปมาแล้วนะฮะคุณดูนะ เชดเอาว่าพรีโคกแม่งตรึงจัดเลย ได้ออกแมปสักทีกู ชาว very nice bro man ออกเลยจ้านี่ออกเลยนะครับรีสูตรนะท่านผู้ชมนะ สวยครับ พี่
Are you getting used to it? I'll take you through some other features now.
โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Arena Breakout นะท่านผู้ชมนะArena Breakout นะตอนนี้ก็ เขาจะเปิดนะครับทดสอบเป็นในส่วนของ global แล้วนะท่านผู้ชมนะในส่วนของ Store Canada นะครับแล้วก็กำลังจะเปิดไทยนะฮะในวันที่9 พฤษภาคมนะครับ 2023 นะเป็น Store ไทยนะทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับยังไงก็ รอไปโหลดกันได้นะแต่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โค้กก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันพี่โค้ก channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย